คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการฝากเงินเข้าเทรดทองคำด้วยโบรกเกอร์ DooPrime นะครับ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการฝากเงินผ่าน Usdt นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะวิธีการฝากเงินผ่าน Usdt ค่อนข้างที่จะง่ายมากเลยครับ ไปดูเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการฝากเงินกับโบรกเกอร์ DooPrime นะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่มีเมนูตรงนี้ครับ ก็คลิกตรงสามขีดนี้นะฮะ แล้วก็เลื่อนไปที่การจัดการการเงินนะฮะ แล้วก็กดฝากเงินได้เลยครับ วิธีการฝากเงินฮะ ก็คลิกฝากเงินนะฮะ แล้วก็เลื่อนลงมาครับ เพื่อนๆจะฝากเป็นเหรียญ Usdt ใช่ไหมฮะ ก็เลือกอันแรกเลยครับ นี่นะฮะ จะมี Bitcoin Ethereum แล้วก็ Usdt นะครับ หรือถ้าเพื่อนคนไหนที่สะดวกฝากผ่านธนาคารก็ไปที่ โอ ที ซี สิบสอง พี ตรงนี้ครับ ก็คลิกเข้าไปแล้วก็สแกน คิว อาร์ Code ฝากได้เลยครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการฝากเงินด้วย Usdt นะครับ ก็คลิกอันแรกเลยฮะ อ่ะทีนี้นะสกุลเงินนะฮะ ให้เราเลือกเป็น Usdt ที อาร์ ซี ยี่สิบ นะฮะ นี่ครับ ก็เลือกครับ คลิก แล้วก็กดดำเนินการ ต่อไป step สอง ยอดเงินที่จะฝากฮะ เป็น Usdt เพื่อนๆจะฝากเท่าไหร่ครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะฝากให้ดูที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง เหรียญครับ จำนวนเงินที่จะเข้า wallet ก็เป็น หนึ่งร้อยหนึ่ง เหรียญนะฮะ แล้วก็สกุลเงินตรงนี้ครับ ก็เป็น Usdt ที อาร์ ซี ยี่สิบ นะฮะ เมื่อสำรวจถูกต้องแล้วก็กดดำเนินการต่อได้เลยครับ มาถึง step ที่สามนะครับ ก็ให้เพื่อนสำรวจข้อมูลนะครับ ว่าถูกต้องหรือเปล่า ฝากด้วยคริปโตฮะ ฝากไปยัง wallet หมายเลขนี้ฮะ แล้วก็ยอดเงินที่ฝากครับ ถูกต้องหรือเปล่า จำนวนเงินที่จะได้รับถูกต้องหรือเปล่า ถ้าถูกต้องก็กดดำเนินการต่อได้เลยครับ พอมาหน้านี้แล้วนะครับ เพื่อจะเห็นใบแจ้งหนี้สำหรับการชำระเงินก็คือเราต้องสแกน คิว อาร์ Code นะฮะ หรือว่าคัดลอกหมายเลขกระเป๋าตรงนี้เพื่อทำการโอนเงินจาก Binance นะครับ ในที่นี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะสแกน คิว อาร์ Code ให้เพื่อนดูแล้วกันนะครับ โอเคครับ ต่อไปนะฮะ ถ้าเพื่อนมี Binance อยู่แล้วนะครับ ก็ให้เปิด Binance ขึ้นมานะครับ แล้วก็ไปที่ Wallet ครับ มุมขวาด้านล่างฮะ แล้วก็คลิกที่เหรียญ Usdt ครับ จากนั้นนะฮะ ก็ให้เพื่อนกด Withdraw ครับ แล้วก็ไปที่อันแรกเลยนะ นี่นะครับ Crypto Network นะครับ และเพื่อนเห็นข้างบนไหมฮะ Address ครับ กดตรงสแกน คิว อาร์ Code นะฮะ ให้เพื่อนทำการสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ เมื่อสแกนเสร็จแล้วนะครับ นี่นะฮะ หมายเลขกระเป๋าครับ มันจะตรงกันครับ ส่วน Network ครับ บรรทัดที่สองให้เลือก Tron วงเล็บ ที อาร์ ซี ยี่สิบ ครับ แล้วก็เลือกจำนวนเงินที่เราจะโอนฮะ ผมจะกด Max เลยนะฮะ เพราะว่ามีอยู่ หนึ่งร้อยหนึ่ง เหรียญพอดีครับ จากนั้นก็กด Withdraw ได้เลยครับ อ่ะทีนี้ก็ตรวจทานให้เรียบร้อยครับว่าถูกต้องหรือเปล่า ถ้าถูกต้องนะครับ ก็กด Confirm ได้เลย ทำการยืนยันใบหน้าเรานะครับ เพื่อยืนยันการโอนฮะ เท่านี้ก็เป็นการโอนเสร็จสิ้นเรียบร้อยครับ หลังจากทำการโอนเสร็จเรียบร้อยเพื่อนก็จะได้อีเมลจาก Binance นะครับว่าทำการโอนเสร็จสิ้นเรียบร้อยครับ ก็ให้เพื่อนกลับไปที่หน้า DooPrime นะครับ เพื่อไปเช็คว่าเงินเข้าหรือยังฮะ ไปที่ฝากเงินครับ ให้เพื่อนไปที่บัญชีการเทรดนะครับ แล้วก็ไปที่ข้อมูลบัญชีนะฮะ เพื่อนก็จะเห็นนะฮะว่า wallet ของเรานะครับ หมายเลขนี้นะฮะ มีเงินฝากเข้ามาที่ หนึ่งร้อย เหรียญแล้วนะครับ หรือเพื่อนจะคลิกดูที่ประวัติก็ได้ครับ ถ้าเพื่อนเข้ามาที่ประวัติแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนเลื่อนดูครับ เลื่อนไปทางขวาครับ ก็จะเห็นนะว่ามีเงินโอนมาจากคริปโตหนึ่งร้อย เหรียญนะครับ เท่านี้ก็เป็นการฝากเสร็จสิ้นเรียบร้อยครับ สามารถเอาเครดิตตรงนี้เข้าไปเทรดทองคำได้เลยนะครับ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการฝากเงินเข้าไปเทรดทองคำนะครับ ด้วยเหรียญ Usdt นั่นเองนะฮะ